เตรียมจองซื้อนะครับหุ้นกู้ดิจิทัลบางจากนะครับอายุ 4 ปี อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 3.15% ต่อปี ซึ่งจะเปิดนะครับให้จองซื้อบนแอปเป๋าตังนะครับ ใครที่เคยจองซื้อ หุ้นกู้ดิจิทัลบางจากไปแล้วในแอปเป๋าตังเมื่อรอบที่แล้วนะครับ รอบนี้มาอีกแล้วนะครับ โดยเปิดให้จองซื้อในช่วงดีเดย์วันที่ 7 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ครั้งแรกกับการให้สิทธิ์ผู้ถือหุ้นกู้ดิจิทัลบางจากจองซื้อก่อนนะครับ เพราะนั้นใครสนใจนะครับ ก็ลองศึกษารายละเอียดนะชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือน โดยมันจะมีช่วงการจองซื้อดังต่อไปนี้นะครับ ช่วงที่ 1 ผู้ถือหุ้นกู้นะครับ BCP 260A นะครับ จะหรือผู้ถือหุ้นกู้ BCP 26NB จะได้จองซื้อก่อนคือระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 กุมภาพันธ์ 2568 ในขณะที่ผู้ลงทุนทั่วไปที่ไม่เคยถือหุ้นกู้เลย ก็สามารถจองซื้อได้ผ่านช่วงที่ 2 ในวันที่ 11 ถึง 13 นะครับ 11 12 13 3 วันนะ กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท จองซื้อขั้นต่ำ 10,000 บาทนะครับ และทวีคูณครั้งละ 10,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 50 ล้านบาทนั่นเอง อันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ดิจิทัลบางจาก A บวกนะครับ แนวโน้มอันดับเครดิต โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2568 นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นการผนึกกำลังนะครับ ครั้งใหญ่ของบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ผนึกกับธนาคารกรุงไทยนะครับ เสนอขายหุ้นกู้ ดิจิทัลบางจากครั้งที่ 1/2568 นะครับ โดยมีวงเงิน 3,000 ล้านบาทในอัตราดอกเบี้ย 3.15% ให้ผู้ถือสิทธิ์นะครับ ผู้ที่เคยจองซื้อหุ้นกู้นะครับของบริษัทบางจากมาก่อนเนี่ยนะครับ ได้เป็นคนจองซื้อหุ้นกู้ ก่อนใครเลยนะครับ ก่อนใครเลยนะ เนื่องจากวงเงินมันมีจำกัดเนี่ย อาจจะเสร็จคนที่เขามีโควต้าเรียกว่างั้น เรียกว่างั้นดีกว่า คือมีโควต้าก่อนเนี่ยนะครับ จองไปหมดเกลี้ยงก่อนนะ เพราะว่าวงเงินถือว่าน้อยนะ 3,000 ล้านบาทเองอะนะครับ วงเงินถือว่าน้อยนะครับ นะ ถ้าใครพลาดก็คงไปรอนู่นเลยอะตัว อะไรนะ ธนบัตรนะครับ ธนบัตรรัฐบาลเนาะนะครับ ไปรอเลย โดยนะครับ เดี๋ยวขอ อ่านประเด็นนี้ให้ฟังนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า นะครับเนื่องจากว่าหุ้นกู้ตัวนี้เป็นหุ้นกู้ดิจิทัลบางจากหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ เป็นหุ้นกู้ที่คนไทยทุกคนเข้าถึงนะครับสามารถซื้อขายแบบเรียลไทม์ 24 ชั่วโมงเพื่อเป็นทางเลือกในการลงทุนสร้างผลตอบแทนสม่ำเสมอในอัตราดอกเบี้ย 3.15% ต่อปีระยะเวลาลงทุนเพียง 4 ปีนะครับ 4 ปีรับดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนนะครับโดยหุ้นกู้ดิจิทัลมีอันดับ A บวกนะครับอันนี้ก็พูดไปแล้วเนาะ นะอ่ะใครสนใจนะครับก็รอนะเดี๋ยวผมมาพูดคุยอีกทีเมื่อข้อมูลทั้งหมดนะครับมันออกมานะครับข้อมูลทั้งหมดออกมาเดี๋ยวมาพูดคุยกันอีกทีนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 0900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ